สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหตุผลนะคะ ในการที่มองพยายามที่จะแนะนำในเรื่องของการขอขมากรรมนะคะ ว่าทำไมช่วงนี้วังถึงพยายามที่จะ แนะนำหรือว่าแจกเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดในการขอขมากรรม คือเนื่องจากว่าในชีวิตวังเองเนี่ยนะคะ ตั้งแต่คุณพ่อ พี่สาวแล้วก็พี่ชายเนี่ย ก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงหรือว่าเป็นหมอดูกันมาตลอดเลย นะคะ ทั้งบ้าน ตอนนี้วังเองเนี่ยเป็นน้องคนสุดท้องแล้วนะคะ ที่ยังคง ดูดวงอยู่ ซึ่งปัจจุบันนี้พี่สาววังเองนะคะ ล่าสุดเลยเมื่อประมาณสักนับถึงตอนนี้ก็ประมาณร่วมๆ2เดือนแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว นะคะ เนื่องจากว่า มีอาการป่วยเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือด แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำการดูดวงหรือว่าทำการรักษาได้อีกแล้ว ตอนนี้ก็เหลือวังคนเดียวแล้วล่ะนะคะ ของครอบครัวหรือว่าของตระกูลเลยที่ยังทำตรงนี้อยู่ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาจนถึงพี่สาวแล้วก็พี่ชาย คุณพ่อเสียแล้วนะคะ พี่ชายก็เสียไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่พี่สาวแล้วก็วังเอง ซึ่งวังก็ไม่รู้ว่าวันไหนที่วังอาจจะไม่สามารถทำงานตรงนี้ได้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องของสัจธรรมที่มันจะต้องเกิดขึ้นในวันหนึ่งณวันนี้ตราบใดที่วังเองยังมีเรี่ยวแรงมีกำลังนะคะ หรือว่าพอที่จะมี ความรู้หรือแนวทางในการแนะนำอะไรที่เป็นประโยชน์กับทุกคนได้บ้าง ก็อยากที่จะ บอกเอาไว้ เผยแพร่เอาไว้ ไม่มากก็น้อยถ้ามันจะเกิดประโยชน์กับคุณได้ อย่างที่วังเคยพูดไปแล้วนะคะ ว่าการทำบุญ การปฏิบัติธรรม การกระทำใดก็ตาม ที่เราทำด้วยตัวเราเอง คือสิ่งที่ดีที่สุด ไม่มีใครสามารถที่จะช่วยเราได้โดยเฉพาะเรื่องของคำว่ากรรม นะคะ กรรมคือสิ่งที่ทำแล้วเกิดขึ้นแล้ว ไม่สามารถล้าง ไม่สามารถแก้ไข หรือว่าไม่สามารถตัดมันออกไปได้หรอกจากชีวิต ให้คุณเปรียบเทียบเอาแบบง่ายๆนะ มองอธิบายให้ฟัง สมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งทำให้คุณรู้สึก โกรธเคือง หรือว่าขุ่นข้องหมองใจ มันก็เป็นความรู้สึกที่เราจะต้องจำ ถูกไหมคะ นานแค่ไหนมันก็ไม่ลืม แต่สิ่งเดียวที่ เขาทำคือการที่เขาขอโทษเราด้วยใจจริง หรือว่าหมั่นที่จะขอโทษเราอยู่ พยายามที่จะขอโทษในการที่เขาได้เคยทำร้ายเราด้วยเหตุผลใดก็ตามเนี่ย ณวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเราอโหสิให้เขาแล้ว หรือว่าเรายกโทษให้เขาอะ ไอ้ความรู้สึกโกรธแค้นเสียใจน้อยใจ หรือว่าความรู้สึกอาฆาตพยาบาทต่างๆ มันก็จะลดลงไปเอง ถูกไหมคะแต่ถามว่าเราจำได้ไหม ก็ยังจำได้อยู่ เพราะมันเป็นเรื่องที่มันรู้สึกไปแล้ว เหมือนกันค่ะ อย่างเรื่องของกรรมเนี่ย ถึงแม้ว่าเราได้ทำไปแล้ว เราทำบุญให้เขา เขาได้รับบุญ เขาอนุโมทนาให้เราจริง เขาอวยพรให้เราจริงในบุญที่เขาได้รับ แต่ขึ้นชื่อว่าเจ้ากรรมอ่ะ นั่นหมายความว่าเราต้องเคยกระทำอะไรกับเขาไว้ เขาถึงเป็นเจ้ากรรมเราได้ เขาคงมีเรื่องของความรู้สึกที่ไม่ดีต่อเรา มีความรู้สึกโกรธแค้นเสียอกเสียใจ หรืออาฆาตพยาบาทใดๆก็ตามด้วยเหตุของวาระนั้นๆ เพราะฉะนั้น วังถึงแนะนำว่า มันดีกว่าไหมถ้าเรามีโอกาสของการได้กล่าวขอขมา เพื่อเป็นการขอโทษ ขอโอกาสให้เขาลดซึ่งความโกรธโทสะ ความพยาบาทต่างๆ ด้วยการให้เขาอโหสิกรรม มันจะนาน มันจะเร็ว วังก็ตอบคุณไม่ได้ แต่อย่างที่วังบอก การได้ทำดีกว่าไม่ได้ทำค่ะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่วังอยากจะ แนะนำให้ทุกคนลองทำดู ไหนๆคุณ ทำบุญอยู่แล้ว อุ <coughs> ทิศบุญกุศลอยู่แล้ว เพิ่มอีกสักนิดนึง คือเพิ่มการขอขมากรรม ในการอุทิศบุญกุศลหรือการแผ่เมตตานั้น ก็จะได้มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ก็ฝากไว้ค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองฟังดูถึงเหตุและผล แล้วก็เดี๋ยวจะพยายาม ค่อยๆพิมพ์นะคะ หรือว่าอัดเป็นคลิปแนะนำในเรื่องของกรรมหรือว่าวิบากต่างๆอีก ซึ่งจริงๆแล้ววังก็ไม่ได้อยากที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของกรรมของใครมาก เพราะเราตัวเราเองเราก็มีกรรมของเราอยู่แล้วเหมือนกันในชาตินี้ เพียงแต่ว่าในสิ่งที่วังได้ลองแล้วก็ได้ใช้ กับตัวเอง เพราะว่ากรรมเก่าของเราก็ดี กรรมใหม่ก็ดี หรือด้วยงานที่เราทำอยู่ก็ดี มันทำให้เรารู้สึกว่าวิธีการแบบนี้มันช่วยให้เรา ประคับประคองตัวเองหรือว่าชีวิตได้ดีกว่า การทำเพียงแค่เบื้องต้น นะคะ ก็ฝากไว้ค่ะ แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปที่พูดนะคะ หรือข้อความต่างๆที่แชร์ออกไปมีประโยชน์ ก็สามารถส่งต่อได้ ก็ถือว่าเป็นบุญต่อยอดกันไป ขอบคุณค่ะ